สวัสดีค่ะ สำหรับ การ พูดคุยในวันนี้นะคะ จะเป็นการศึกษาธรณีวิทยาแล้วก็ซากดึกดำบรรพ์นะคะ ซึ่งการวิจัยนี้ได้รับการสนับสนุนทุนวิจัยโดยกองทุนจัดการซากดึกดำบรรพ์กรมทรัพยากรธรณีนะคะ การศึกษาธรณีวิทยาแล้วก็ฟอสซิลในครั้งนี้นะคะ ที่ ตำบลบ้านโพดอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยค่ะ จะเป็น แนวทางสำหรับการ จัดการให้เกิด การ ท่องเที่ยวแบบยั่งยืนนะคะ ซึ่งงานวิจัยนี้ได้นำลงสู่ ชุมชนนะคะ เพื่อว่าให้ชุมชนเนี่ยให้เขาได้รับทราบว่าบ้านเขามีอะไร แล้วก็เราได้ถ่ายทอดความรู้นะคะ ในเชิงของการอบรมมัคคุเทศก์นะคะ เพื่อให้เป็นตัวแทนของพวกเรานะคะ นักวิชาการหรือว่านักธรณีวิทยาเนี่ยในการที่จะ ให้ความรู้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในบ้านเขานะคะ หรือที่บ้านโพด งานวิจัยนี้นะคะจะเป็น มีวัตถุประสงค์ เพื่อ สักครู่นะคะ เปิดไม่ไป มีวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อศึกษา ตัวธรณีวิทยาศึกษาฟอสซิลในพื้นที่นะคะ แล้วก็ดูสภาพแวดล้อมนะคะ ว่าฟอสซิลเหล่านี้สะสมตัวในสภาพแวดล้อมแบบใดนะคะ เพื่อให้เขาได้เป็นข้อมูลอ้างอิงทางวิชาการนะคะ แล้วก็พยายามทำความเข้าใจนะคะ ให้ทราบว่าในการที่จะพัฒนาพื้นที่เขาเนี่ยให้เป็นอุทยานธรณีในอนาคตเนี่ยก็จะมีความเป็นไปได้
อาจารย์ครับขออนุญาตครับเอาให้มันเต็มจอนะฮะตอนนี้มันมี2จอนะครับขอให้ขึ้นจอเดียวนะฮะ
ค่ะ
มันมี
ทำไงคะ
แถบด้านบนค่ะ
แถบด้านบนนะครับ
จะมีคำว่า swap อยู่
สวอตอยู่ฮะแถบด้านบนอาจารย์ครับ
ตัวไหนคะ
ซ้ายมือบนค่ะ
ซ้ายมือบนครับอาจารย์ครับ ซ้ายมือบนนะฮะสวอตนะฮะ
อ๋อค่ะ อันนี้เห็นแล้วยังคะ
โอเค
โอเคครับดีมากครับอาจารย์เชิญต่อครับ
ด้านเดียวเห็นด้านเดียวนะคะ
ขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะ
ครับ
แล้วก็สิ่งที่สองนะคะ ก็คือเพื่อสร้างแผนที่แบบ Interactive นะคะสำหรับเว็บไซต์นะคะ ซึ่งเราจะใช้แพลตฟอร์มของ Google Earth แล้วก็ Line Chatbot นะคะ ในการนำเสนอข้อมูล ซากดึกดำบรรพ์แล้วก็ข้อมูลธรณีวิทยาเนี่ยค่ะ ให้พวกเหล่ามัคคุเทศก์ของเรานะคะ รับทราบนะคะ อันนี้เป็นลำดับการนำเสนอนะคะสำหรับการนำเสนอเนี่ยเริ่มแรกเลยก็จะนำเสนอเรื่องธรณีวิทยาแล้วก็ซากดึกดำบรรพ์ในแหล่งบ้านโพดแล้วก็จะเป็นการ อธิบายนะคะว่าเราได้นำข้อมูลนั้นผ่านหรือสื่อออนไลน์ได้อย่างไรนะคะ แล้วก็เรามีการจัดการอบรมมัคคุเทศก์นะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของการให้ เด็กๆนะคะ หรือว่าตัวผู้เข้าอบรมเนี่ยได้มี การ ทราบนะคะว่าในแอปพลิเคชันที่เราจัดทำขึ้นมาเนี่ย มีข้อมูลอะไรบ้างนะคะเพื่อที่เขาจะได้ นำไปเล่นหรือเป็นลักษณะของ Interactive ได้นะส่วนในงานวิจัยนี้ในการบรรยายครั้งนี้ไม่ได้มีคำถามนะคะก็ข้อที่4นี้ก็จะ ข้ามไปเลยนะคะ ในพื้นที่บ้านโพนนะคะจะประกอบด้วยธรณีวิทยา ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นหินปูนในยุคเพอร์เมียนนะคะซึ่งจะจัดว่าเป็นหินปูนในชุด หมวดหินตากฟ้านะคะจะแสดงโดยสีส้ม ในพื้นที่เนี่ยจะมีพวกหินอัคนีปนอยู่บ้างนะคะในกลุ่มของ Triassic Rhyolite Tuff Agglomerate หรือว่าแอนดีไซต์ นะคะ แล้วก็นอกจากหินปูนแล้วนะคะก็ยังพบพวกหิน shale นะคะหินดินดานนะคะหินทรายแป้งปะปนอยู่ด้วยนะคะในพื้นที่เองก็จะมีซากดึกดำบรรพ์หลายชนิดมากค่ะเช่น brachiopod bryozoa ฟองน้ำ fusulinid นะคะ เนื่องจากว่า ในพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่มีบริเวณกว้างเราก็สามารถที่จะกรุ๊ปนะคะแหล่งที่จะให้เป็นแหล่งศึกษาซากดึกดำบรรพ์ได้4แหล่งนะคะ โดยใน4แหล่งนี้นะคะก็จะมีแหล่งซับแห้งแหล่งซับเดื่อนะคะแหล่งเขาล้อมแล้วก็ซับตะบ่อตามแผนที่ topography นะคะ แล้วก็ในสภาพถ้าไม่มีการเพาะปลูกนะคะก็จะเห็นว่าถ้าเราใช้ภาพถ่ายจากโดรนนะคะก็จะพบว่ามีการเรียงชั้นของชั้นหินปูนนะคะต่อเนื่องไปในบางแห่งก็จะมีรอยเลื่อนให้เห็นด้วย นะคะซึ่ง ก็จะเหมาะนะคะเป็นการ ในการที่จะทำการลำดับชั้นหินแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ หินปูนที่พบเนี่ยก็จะมีความ เป็น มีความคล้ายคลึงนะคะคล้ายคลึงกันและไม่ค่อยแตกต่างกันมากในลักษณะของเนื้อหินแล้วก็การ แสดงการเรียงชั้นนะคะ ทีนี้อันนี้เป็นในแหล่งซับแห้งนะก็จะพบว่ามีการเริ่มโดยองค์กรท้องถิ่นนะที่เขาจะมีการปรับพื้นที่นะคะเพื่อทำถนนตอนนี้เป็นช่วงเริ่มแรกนะคะที่เขาจะเริ่มทำถนนนะตอนนี้ถนนเส้นนี้เนี่ยก็เสร็จ เกือบ 100% แล้วนะคะการทำถนนนี่ก็จะเป็นสิ่งที่ดีเนื่องจากว่าทางองค์กรเนี่ยต้องการให้คนเขาได้เข้าไปชมนะคะได้แหล่งนี้เป็นแหล่งที่จะพบ ซากดึกดำบรรพ์ฟูซูลินิดพวกแล้วก็ฟองน้ำนะคะแล้วก็ ซากดึกดำบรรพ์ชนิดอื่นๆด้วยนะคะแต่ว่าเนื่องจากว่า มันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างง่ายต่อการเข้าถึงนะคะคนที่เข้าไปบางทีเขาก็จะหยิบจับเอาฟอสซิลกลับไปบ้านนะนั่นก็อาจจะเป็นอีกข้อหนึ่งที่ ไม่ค่อยจะนั่นเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเก็บ หรือว่าอนุรักษ์ฟอสซิลในแหล่งได้สมบูรณ์ค่อนข้างแบบเราไม่บางทีเขาไม่ทราบว่ามีใครเข้าไปบ้างเนื่องจากถนนมันถึง ตัวแหล่งเลยนะ นี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่สำคัญนะคะของแหล่งที่ชื่อว่าแหล่งซับแห้งนะคะนอกจากนั้นนะคะในแหล่งอื่นๆเองนะคะก็จะมี ฟอสซิลชนิดอื่นๆ นะเช่นนะคะกลุ่มของ fusulinid นะคะเมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะแล้วฟอสซิลอื่นๆที่พบนะคะคือกลุ่ม crinoid นะคะจะมีเยอะมากนะคะกลุ่มปะการัง นะคะหรือตัวปะการังเองเนี่ยก็จะมีหลากหลายพันธุ์นะคะ หรือว่า brachiopod นี่จะมีเยอะนะคะหลากหลายชนิดเลยในพื้นที่บ้านโพดหรือพื้นที่ใกล้เคียงนะจะมี brachiopod ค่อนข้างหลายชนิดมากนะคะแล้วก็ที่สำคัญตัวหนึ่งนะคะที่ไม่ค่อยเจอที่ใดนะคะคือตัว stromatolite นะคะ stromatolite ตัวนี้ก็จะแปลกเพราะว่าจะพบ ล้อมรอบด้วยหินปูนที่เป็นหินปูนเนื้อโคลนนะคะซึ่งปกติแล้วเนี่ยตัว stromatolite เองอะค่ะจะชอบอยู่ในที่ที่ มีน้ำขึ้นน้ำลงนะคะเป็นบริเวณที่เขาเรียกว่า intertidal นะคะแต่ว่าในพื้นที่บ้านโพดเนี่ยพบว่า หินโดยรอบหรือว่าตัวเขาเองเนี่ยน่าจะเกิดบริเวณที่ low energy นะคะพลังงานค่อนข้างที่จะต่ำและอีกตัวหนึ่งค่ะที่เป็นลักษณะเด่นก็คือกลุ่มฟองน้ำนะคะฟองน้ำนี่ก็จะเป็นกลุ่มที่มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะพวก Spinozoa หรือ Ichthyozoa แล้วก็ที่มีเยอะอีกพันธุ์หนึ่งนะคะก็คือกลุ่ม bryozoa นะคะมีจะเป็น bryozoa ทั้งเป็นแผ่นนะคะหรือว่าเป็น bryozoa กิ่ง ก็ตามนะคะนี้เวลาเราดูนอกจากชนิดของ ฟอสซิลแล้วนะคะ ก็จะมีเรื่องของการศึกษา ทางด้าน petrography ด้วยนะคะโดยปกตินะคะ petrography ในพื้นที่เนี่ยนะคะคือถ้าเราพบเราก็จะพบเป็นลักษณะของ bioclastic packstone ในรูปแบบนี้โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะที่เจอเนี่ยก็จะเจอกลุ่มของ crinoidal packstone นะคะหรือว่า grainstone แล้วก็อีกหนึ่งเนื้อหินนะคะที่พบก็คือในกลุ่มของ mictic หรือว่าเป็นพวก bioclastic packstone ซึ่งมี บริเวณมีพวก mictite หรือว่าพวก carbonate mud เนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะกลุ่มแล้วก็มีพวกเศษซาก bioclastic ขนาดเล็กๆนะปนอยู่ด้วยนะคะพวกนี้เนี่ย จะเห็นได้ทั่วไปนะคะในพื้นที่เลยนะซึ่งมันก็จะบอก environment ของตัวหินปูนหรือว่า สภาพแวดล้อมการสะสมตัวได้นะจากการที่เราศึกษานะในพื้นที่นะเราจะสรุปได้ว่าการพบ ซากฟอสซิลต่างๆนะคะ เรานำมาสรุปเป็น สภาพแวดล้อมในทะเลนะคะแล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะบอกอายุมันด้วยได้นะคะจาก ฟอสซิลดัชนีนะคะว่าสภาพแวดล้อมในทะเลของพื้นที่บ้านโพดเนี่ยมีหลากหลายอย่างนะคะ แบบแรกเลยก็คือแบบพืชปะการังนะคะหรือว่าเราเรียกว่า patch reef คือตัวนี้ไม่ได้เป็น พืชปะการังที่มัน ก่อเป็น barrier นะคะมันอาจจะเป็นกลุ่มพืชปะการังเล็กๆนะคะที่ล้อมรอบไปอยู่ล้อมรอบด้วยตะกอนขนาดเล็กๆนะคะแล้วก็อยู่ในบริเวณที่ไม่มีพลังงานที่สูงมากนักนะคะอันนี้เราได้จากหลักฐานกลุ่มฟอสซิลพวกปะการังหรือว่า bryozoa นะคะส่วนใหญ่แล้วค่ะพวกกลุ่มพื้นที่ในพื้นที่บ้านโพดนะคะมันก็จะฟอร์มนะคะหรือว่าก่อตัวในแบบของ sponge reef นะคะหรือว่าเป็นพืชปะการังในแบบของฟองน้ำแล้วก็กลุ่ม bryozoa เพราะว่าสองตัวนี้มันจะอยู่ด้วยกัน แล้วก็มี ในพื้นที่แบบลาดชันนะคะซึ่งบริเวณนี้เราจะสังเกตว่าในบางแห่งนะจะมีพวก crinoid เศษ crinoid สะสมตัวกันเยอะมากเลยพวกนี้นะคะก็จะถูกพัดลงมาสะสมตัวจากด้านบนๆนะในแนวของพื้นที่ลาดชันเป็นแนว slope ทำให้เราพบลักษณะของ crinoidal packstone หรือว่าในบางแห่งนะคะอาจจะเป็นแบบลากูนนะคะเช่น บริเวณที่เราเจอ fusulinid นะคะหรือว่า พื้นที่ใกล้ๆกันก็จะพบ stromatolite นะอย่างที่บอกก็คือมันจะถูกล้อมรอบไปด้วยเนื้อหินที่มีความละเอียดนะคะเป็นกลุ่มของ mictic limestone หรือในแบบของ bioclastic wackestone หรือ packstone ขนาดเล็กๆนะคะก็เลยทำให้ พื้นที่นี้จะค่อนข้างอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างมีพลังงานต่ำนะคะ นี้ในรูปแบบต่อไปนะที่จะนำเสนอนะคะก็คือเนื่องจากว่ามี fusulinid ในพื้นที่นะคะจริงๆมันอาจจะไม่ได้กระจายหรือมีความหลากหลายมากแต่ว่าในพื้นที่นี้เองนะคะก็จะพบ fusulinid ในกลุ่ม Skinnerella นะคะหรือว่ากลุ่มของ Pseudodoriolina นะกลุ่มนี้จะพบมากเลยอายุของมันก็จะอยู่ในช่วง Middle Permian นะตอนล่างนะซึ่งตัวนี้ก็จะบอกว่าช่วงสีเหลืองๆนะ สำหรับ การอธิบายสิ่งเหล่านี้นะคะบางครั้งเราอาจจะให้ เนื่องจากเราอบรมมัคคุเทศก์นะคะก็อาจจะไม่ค่อยจะลึกซึ้งหรือว่าเข้าใจนะเราก็พยายามทำรูปแบบนะหรือหาโมเดลที่ใกล้เคียงนะคะเพื่อให้เขาเข้าใจว่าสภาพแวดล้อมในทะเลของเขาเนี่ยมันอยู่ในช่วงไหนเพราะว่าถ้าเราบอกว่าทะเลตื้นในทะเลตื้นเนี่ยมันก็จะมี สภาพแวดล้อมเรียกย่อยนะอยู่ในนั้นมากมายนะเพราะฉะนั้นในการอธิบายก็พยายามจะต้องบอกเขาหลายๆครั้งบอกอธิบายหลายๆหนนะเพราะว่า เด็กน้อยหรือว่า ชุมชนที่เป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ยก็ จะต้อง มี ย้ำคิดย้ำทำนิดนึงนะคะให้เขาเข้าใจแต่ภาพนี้ก็จะเป็นภาพที่ เราพยายามหามานะไม่ใกล้เคียงที่สุดนะว่ามันคงเป็นกอปะการังเล็กๆนะคะซึ่งมันคงไม่ใช่เป็น barrier เหมือน Great Barrier Reef ที่ออสเตรเลียขนาดนั้นนะคะแต่ว่าในการอยู่กันของสิ่งมีชีวิตเนี่ยค่ะก็จะมีปะการังนะคะแล้วก็ฟองน้ำ แล้วก็มี ไบโอซัวนะคะเป็นตัวหลักเลยเพราะว่าเราเจอเยอะมากนะคะแล้วก็พวกนี้บางครั้งมันก็อาจจะถูกพัดพาหล่นตกลงมานะคะสะสมตัวในบริเวณที่เป็น พื้นที่ที่เป็นที่ลุ่มนั้นอยู่ใต้ทะเลนะคะตรงนี้อันนี้ก็เป็นตัวอาจจะเป็นตัวปะการังนะคะที่ก่อให้ เกิดกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะแล้วก็บางส่วนก็จะถูกพัดพาลงมาอยู่ใต้ท้องคลื่นนะเป็นบริเวณที่มีพลังงานต่ำนะในแบบของลากูน อันนี้ก็จะเป็นการที่เราแปลข้อมูลออกมาจาก petrography ที่ได้รับแล้วก็จากข้อมูล ธรณีวิทยาที่มีในพื้นที่นะ รวมถึงอายุที่เกิดก็จาก fusulinid นะคะก็จะประมาณ ตอนล่างของ Middle Permian ในช่วงอายุนี้นะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่สรุปนะคะให้กับทางนักเรียนได้ทราบว่าพื้นที่ในบ้านเขาเนี่ยเป็นทะเลน้ำตื้นนะมี ฟองน้ำมีปะการังมีไบโอซัวนะอยู่กันเป็น ชุมชนนะเป็นตัวเด่นของ จุดขายและของบ้านโพดนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราอธิบายในเชิงของวิชาการแล้วก็งานวิจัยนะแล้วก็ในการนำเสนอผ่านสื่อออนไลน์นะคะ ก็จะมี การทำ interaction นะซึ่งงานนี้ต้องขอขอบคุณกรมทรัพยากรธรณีนะคะน้องแซนวิชนะแล้วก็ทีมงานนะคะที่เข้าไปช่วยทำพิพิธภัณฑ์ให้แล้วก็ทำคู่มือนะคะซึ่ง ในการทำของเรานะคะที่ต่อยอดจากน้องแซนวิชก็คือนำข้อมูลนั้นมาทำเป็นรูปภาพแล้วก็ทำเป็นตัว LINE Chatbot นะคะแล้วเราก็ได้ผลิต น้องน้ำดอกไม้นะคะซึ่งน้ำดอกไม้นี่เป็น ผลิตภัณฑ์มะม่วงน้ำดอกไม้นะที่ขึ้นชื่อของบ้านโพนะเดี๋ยวขอเชิญชมวิดีโอนะคะสั้นๆนะคะเป็นการแนะนำ LINE Chatbot
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้ำดอกไม้นะคะ เป็นมัคคุเทศก์เสมือนของพิพิธภัณฑ์ท้องทะเลดึกดำบรรพ์บ้านโพธิ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ แหล่งเรียนรู้ทางธรณีวิทยาและความหลากหลายทางชีวภาพในยุคเพอร์เมียนของประเทศไทย สำหรับผู้ที่สนใจเข้าเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ น้ำดอกไม้ขอแนะนำไลน์แชทบอท เครื่องมือที่จะช่วยให้ทุกคนสามารถเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์และเรียนรู้จุดศึกษาฟอสซิลได้ด้วยตัวเอง โดยในไลน์แชทบอทประกอบด้วย ข้อมูลทางธรณีวิทยา รูปภาพ 360 องศา เสียงบรรยาย แบบจำลอง 3 มิติแบบ AR และแผนที่การเดินทาง ซึ่งสามารถเข้าใช้งานไลน์แชทบอทได้จากการสแกน QR Code ที่แสดงบนหน้าจอนี้ แล้วพบกันนะคะ
ค่ะในการทำงานนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ อาจารย์สุคนเมธนะคะ ได้จัดทำขึ้นมานะคะ ซึ่งในการทำเนี่ยเราก็มีการให้เขาโหลดไลน์นะคะ แล้วก็ เรื่องนี้นะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นผู้เล่าเรื่องธรณีนี่ก็มีการจัดทำโดยน้องเซนวิทจากกรมทรัพยากรธรณีนะคะ แล้วเราก็นำมาต่อยอดนะคะ ให้เขาได้ใช้ข้อมูลเนี่ยผ่านไลน์แชทบอทนะคะ แล้วเราก็สร้าง สามมิติภาพสามมิติจำลองนะคะ โดยทำพื้นฐานจากไอตัวคู่มือตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่จะเล่น Interactive กับเราได้ก็จะมีคู่มือตัวนี้เป็นพื้นฐาน ซึ่งทางเราก็ทำ ขอไฟล์มานะคะ ก็ทำให้เขาเพิ่มเติมไปนะคะ ให้เขาได้มีแจกกับคนที่มาเที่ยวนะคะ ก็จะมีการละเล่นนะต่างๆแบบนี้นะคะ ให้กับนักเรียนนะเขาก็จะมีความตื่นเต้นนะว่ามีการโผล่หรือว่า pop up เป็นสามมิติได้นะ คุณครูพานักเรียนมา คุณครูก็สามารถที่จะ แสดงหรือนำไปสอนนะคะนำสื่อเหล่านี้ไปสอนให้กับนักเรียนให้ได้รับความรู้ได้ด้วยกัน ตัวนี้เป็นสปองนะคะ แล้วก็ ต้องใช้หนังสือประกอบนะแล้วก็มี การแนะนำนะคะ หรือว่าอยากจะไปเที่ยว ในตัวบ้านโพดเองนะคะ ก็เราก็จะมีข้อมูลนะคะให้ว่าในแต่ละจุดนี้มีอะไรบ้างนะคะหรือบางทีมันก็อาจจะมีการขลุกขลัก คือบางทีทางบ้านโพดเองก็แจ้งมาอาจารย์ข้อมูลใช้ไม่ได้นะเราก็ต้องกลับไปนั่งแก้ให้เขาว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วก็มีการพิมพ์ AR stage นะ ตัวนี้เป็น backdrop นะคะที่อยู่ที่พิพิธภัณฑ์นะคะ ก็มีใครมาก็สามารถที่จะถ่ายภาพเหมือนเสมือนหนึ่งว่าอยู่ใต้ท้องทะเลนะคะ ใช้โปรแกรม ก็เป็นอะไรที่ เพิ่มเติมเข้าไปนะคะหลังจากที่เราถ่ายรูปหมู่เด็กๆแล้วนะคะเด็กๆอาจจะพบว่าเรายืนอยู่ในทะเลนะคะแล้วหลังจากนี้นะคะก็ มีการจัดอบรมต่อเนื่องตลอดมาหลายครั้งมากนะคะนักเรียนก็จะมาคุณครูก็จะพามานะคะแล้วก็นำ ชมพื้นที่ด้วยนะคะหรือแม้แต่อบรมในห้องเรียนนะคะแล้วก็มีการทำให้ลองใช้พิพิธภัณฑ์นะคะที่จัดขึ้นโดยกรมทรัพยากรธรณีนะมี interact มีการบรรยายผ่านน้องน้ำดอกไม้ค่ะ
อาจารย์ครับมีเวลา1
นั่นก็คง
นาทีครับ
ค่ะจบแล้วค่ะขอบคุณค่ะ